จิตใต้สำนึกทำงานยังไง และวิธีตั้งโปรแกรมความคิดให้ชีวิตเปลี่ยน อาจฟังดูลึกลับแต่มีผลต่อชีวิตเรามากที่สุด นั่นคือจิตใต้สำนึกของเรานั่นเอง คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนประสบความสำเร็จได้อย่างน่าทึ่ง ในขณะที่บางคนพยายามแค่ไหนก็ไม่ก้าวหน้า ทำไมบางคนมีความสุขกับชีวิตแบบง่ายๆ แต่บางคนกลับรู้สึกว่าชีวิตช่างยากเย็น คำตอบส่วนใหญ่อยู่ในสิ่งที่เราไม่เห็น นั่นคือจิตใต้สำนึกของเรา นั่นเอง คลิปนี้เราจะมาเจาะลึกว่าจิตใต้สำนึกคืออะไร ทำงานอย่างไร และที่สำคัญเราจะเรียนรู้วิธีการตั้งโปรแกรมจิตใต้สำนึกให้ทำงานเพื่อเรา แทนที่จะทำงานต่อต้านเรา จิตใต้สำนึกคือส่วนของจิตใจที่ทำงานโดยที่เราไม่รู้ตัว เปรียบเสมือนคอมพิวเตอร์ขนาดยักษ์ที่ประมวลผลทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตเราตั้งแต่เราเกิด ลองนึกภาพแบบนี้ สมองเรามีการทำงานสองส่วน ส่วนจิตสำนึกหรือ conscious mind คือ ส่วนที่เรารู้ตัวคิดอย่างมีเหตุผล ตัดสินใจ วิเคราะห์ และควบคุมได้ แต่จิตสำนึกมีขีดจำกัดมันจัดการข้อมูลได้แค่ประมาณ สี่สิบ บิตต่อวินาที และส่วนจิตใต้สำนึก หรือ subconscious mind คือส่วนที่ทำงานอัตโนมัติ เก็บความทรงจำความเชื่อ นิสัย อารมณ์ ทักษะที่ซึมซับ และทำงานตลอดเวลาโดยที่เราไม่รู้ตัว จิตใต้สำนึกประมวลผลข้อมูลได้มากถึง สี่สิบ ล้านบิตต่อวินาที นักประสาทวิทยาหลายท่านเชื่อว่า จิตใต้สำนึกควบคุมการตัดสินใจของเราถึง เก้าสิบห้าถึงเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยที่เราไม่รู้ตัว จิตใต้สำนึกทำงานผ่านรูปแบบและความเชื่อที่ถูกสร้างขึ้นตั้งแต่วัยเด็ก ผ่านประสบการณ์สิ่งแวดล้อม การอบรมเลี้ยงดู และคำพูดที่ได้ยินซ้ำๆ ยกตัวอย่างง่ายๆ เด็กที่ถูกบอกว่าเรียนหนังสือยากจัง คณิตศาสตร์มันยาก เราไม่เก่งเรื่องนี้หรอก ซ้ำๆ จิตใต้สำนึกจะบันทึกข้อมูลเหล่านี้ และสร้างเป็นความเชื่อพื้นฐาน เมื่อโตขึ้น เมื่อเจอโจทย์คณิตศาสตร์ จิตใต้สำนึกจะทำงานตามโปรแกรมที่ถูกตั้งไว้ว่า เรื่องนี้ยาก เราทำไม่ได้ ทำให้เกิดความรู้สึกกลัว วิตกกังวล และสมองปิดกั้นการเรียนรู้ จิตใต้สำนึกไม่แยกแยะจริงเท็จ มันจะเชื่อทุกอย่างที่เราป้อนเข้าไปซ้ำๆ ดอกเตอร์บรูซ ลิปตัน นักชีววิทยาเซลล์ชื่อดัง อธิบายว่าจิตใต้สำนึกทำงานเหมือนเครื่องบันทึกเทป มันจะบันทึกทุกอย่างโดยไม่มีการกรอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริง ถ้าเราบอกตัวเองซ้ำๆว่าฉันไม่เก่งพอ จิตใต้สำนึกจะบันทึกและทำให้เราเชื่อว่านั่นคือความจริง ความคิดที่เราความเชื่อที่ฝังอยู่ในจิตใต้สำนึก มีผลต่อทุกด้านของชีวิตเรา ตั้งแต่ความสำเร็จความสัมพันธ์ไปจนถึงสุขภาพ การทดลองของดรแคโรล ดเวก นักจิตวิทยาจากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด เรื่อง Growth Mindset versus Fixed Mindset หรือกรอบความคิด พบว่าคนที่มี Fixed Mindset เชื่อว่าความฉลาดและความสามารถเป็นสิ่งตายตัว เปลี่ยนแปลงไม่ได้ คนที่มี Growth Mindset เชื่อว่าความสามารถสามารถพัฒนาได้ด้วยความพยายาม เด็กที่ได้รับการปลูกฝัง Growth Mindset จะมีผลการเรียนดีขึ้น กล้าเผชิญความท้าทาย และไม่ท้อถอยเมื่อล้มเหลว เพียงเพราะความเชื่อที่อยู่ในจิตใต้สำนึกนั่นเอง เรื่องจริงของไมเคิลจอร์แดน นักบาสเกตบอลระดับตำนาน เคยถูกตัดออกจากทีมบาสเกตบอลตอนมัธยม แต่เขาไม่ยอมให้ความล้มเหลวครั้งนั้นกำหนดตัวตนของเขา จอร์แดนเล่าว่า ผมล้มเหลวครั้งแล้วครั้งเล่าในชีวิต และนั่นคือเหตุผลที่ผมประสบความสำเร็จ เขา ฝึกฝนทุกวันและที่สำคัญ เขาโปรแกรมจิตใต้สำนึกของตัวเองให้เชื่อว่าเขาเป็นผู้ชนะ ด้วยการจินตนาการถึงการแข่งขันและชัยชนะก่อนนอนทุกคืน ปรากฏการณ์ placebo effect เป็นอีกตัวอย่างที่น่าสนใจ คือที่แสดงให้เห็นพลังของจิตใต้สำนึกได้อย่างชัดเจน การศึกษาทางการแพทย์พบว่าผู้ป่วยที่ได้รับยาหลอก แต่เชื่อว่าเป็นยาจริง มีอาการดีขึ้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพียงเพราะจิตใต้สำนึกเชื่อว่ายานี้รักษาได้ จิตใต้สำนึกจึงสั่งให้ร่างกายตอบสนองตามความเชื่อนั้น การทดลองที่โรงพยาบาลฮาร์วาร์ดพบว่าผู้ป่วยที่ผ่าตัดหัวเข่าแบบหลอก คือแค่เปิดและปิดแผลโดยไม่ได้ทำอะไร แต่เชื่อว่าได้รับการผ่าตัดจริง มีอาการปวดลดลงและเคลื่อนไหวได้ดีขึ้น เทียบเท่ากับกลุ่มที่ได้รับการผ่าตัดจริง กรณีศึกษาของโอปราห์วินฟรี เธอเติบโตมาในครอบครัวยากจน เผชิญกับการล่วงละเมิดในวัยเด็ก แต่เธอไม่ยอมให้อดีตกำหนดอนาคต เธอเล่าว่า ฉันเริ่มเปลี่ยนชีวิตเมื่อเข้าใจว่า ฉันเป็นผู้สร้างชีวิตของตัวเอง และทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเริ่มต้นจากความคิดและความเชื่อ โอปราใช้เทคนิคการยืนยันความคิดเชิงบวก และการจินตนาการทุกวัน เธอยืนยันกับตัวเองว่า ฉันมีค่าพอ ฉันสามารถสร้างความแตกต่างได้ จน ความเชื่อเหล่านี้ฝังลึกในจิตใต้สำนึก และนำพาเธอสู่ความสำเร็จ ไม่ว่าตอนนี้จิตใต้สำนึกของคุณจะถูกตั้งโปรแกรมมาแบบไหนในวัยเด็กแต่ข่าวดีคือ เราสามารถรีโปรแกรมจิตใต้สำนึกให้คิดบวกได้ แม้ว่าความเชื่อบางอย่างจะฝังรากลึกมานาน แต่สมองมีคุณสมบัติที่เรียกว่า neuroplasticity หรือความยืดหยุ่นของระบบประสาท ซึ่งทำให้เราสามารถสร้างเส้นทางประสาทใหม่และเปลี่ยนแปลงความเชื่อได้ ขั้นตอนการตระหนักรู้ถึงความเชื่อเดิม ก่อนที่จะเปลี่ยนแปลงอะไร เราต้องรู้ก่อนว่ากำลังเชื่ออะไรอยู่ลองถามตัวเองว่า ฉันมีความเชื่อลบอะไรที่จำกัดตัวเอง ความเชื่อเหล่านี้มาจากไหน ครอบครัวสังคมประสบการณ์มันเป็นความจริง หรือเป็นแค่ความเชื่อที่ฉันรับมาโดยไม่ได้ตรวจสอบลองเขียนความเชื่อเหล่านี้ลงกระดาษ เช่นฉันไม่เก่งเรื่องการเงิน คนอย่างฉันไม่มีวันร่ำรวย ฉันไม่มีพรสวรรค์ ขั้นตอนต่อมา คือการท้าทายความเชื่อเดิม เมื่อรู้แล้วว่าเรามีความเชื่อลบอะไร ให้ตั้งคำถามกับมัน มีหลักฐานอะไรที่สนับสนุนความเชื่อนี้ มีหลักฐานที่ขัดแย้งกับความเชื่อนี้ไหม ถ้าเพื่อนสนิทมีความเชื่อแบบนี้ ฉันจะแนะนำอย่างไร ขั้นตอนการสร้างความเชื่อใหม่ที่เสริมพลัง หลังจากท้าทายความเชื่อเดิม ให้เราสร้างความเชื่อใหม่ที่เสริมพลังและตรงกับความจริงมากกว่า เช่นเปลี่ยนจากฉันไม่เก่งเรื่องการเงินเป็นฉันกำลังเรียนรู้และพัฒนาทักษะการเงินทุกวัน คนอย่างฉันไม่มีวันร่ำรวยเป็นมีคนจากภูมิหลังเหมือนฉันที่ประสบความสำเร็จมากมาย และฉันก็ทำได้ ขั้นตอนเข้าสู่สภาวะอัลฟา การเปลี่ยนแปลงจิตใต้สำนึกจะทำได้ง่ายเมื่อสมองอยู่ ในคลื่นอัลฟา ซึ่งเป็นสภาวะที่จิตสำนึกผ่อนคลายและจิตใต้สำนึกเปิดรับข้อมูลใหม่ได้ดี เราสามารถเข้าสู่สภาวะอัลฟาได้ผ่านการนั่งสมาธิ สิบถึงยี่สิบ นาที ช่วงเวลาก่อนหลับและหลังตื่น การฟังเสียงบีทที่ออกแบบเฉพาะ กรณีศึกษาจิมแคร่ นักแสดงฮอลลีวูดชื่อดังกับการใช้พลังจิตใต้สำนึก เขาเอาเรื่องว่าตอนที่เขายังไม่มีชื่อเสียง เขาเขียนเช็คให้ตัวเองมูลค่า สิบ ล้านดอลลาร์ และเขียนข้อความว่าสำหรับบริการด้านการแสดง แล้วพกติดตัวไว้ตลอดทุกคืนเขาจะจินตนาการว่าได้รับบทบาทใหญ่ในภาพยนตร์ และมองตัวเองประสบความสำเร็จ จนในที่สุดเขาก็ได้รับบท ในภาพยนตร์ Ace Ventura และได้รับค่าตัว สิบ ล้านดอลลาร์จริงๆ ฝึกใช้ affirmations คำยืนยันเชิงบวก มันคือประโยคเชิงบวกที่เราพูดซ้ำๆเพื่อโปรแกรมจิตใต้สำนึกใหม่ โดยมีหลักการดังนี้ ใช้ประโยคปัจจุบันกาล แทนที่จะพูดว่าฉันจะรวย ให้พูดว่าฉันมีความมั่งคั่งและอุดมสมบูรณ์ เพราะจิตใต้สำนึกทำงานในปัจจุบัน เน้นสิ่งที่ต้องการ ไม่ใช่สิ่งที่ไม่ต้องการ แทนที่จะพูดว่าฉันไม่กลัวการพูดในที่สาธารณะ ให้พูดว่าฉันพูด ในที่สาธารณะอย่างมั่นใจและชัดเจน ใส่อารมณ์ความรู้สึก จิตใต้สำนึกตอบสนองต่ออารมณ์ เวลาพูด affirmations ให้รู้สึกถึงความตื่นเต้นความกตัญญู เหมือนสิ่งนั้นเกิดขึ้นแล้ว ทำซ้ำอย่างสม่ำเสมอ พูด affirmations วันละสามครั้ง เช้า กลางวัน ก่อนนอน อย่างน้อย ห้าถึงสิบ ครั้งต่อรอบ ยกตัวอย่างประโยค affirmations ที่มีประสิทธิภาพ ฉันรักและยอมรับตัวเองอย่างที่เป็น ทุกวันในทุกด้าน ฉันดีขึ้นเรื่อยๆ ฉันสมควรได้รับ ความสำเร็จและความมั่งคั่ง ฉันมีพลังที่จะสร้างชีวิตในแบบที่ฉันต้องการ ฉันดึงดูดโอกาสและคนดีๆ เข้ามาในชีวิตอย่างง่ายดาย ต่อมา การฝึกใช้ visualization หรือการจินตนาการภาพ การสร้างภาพในใจอย่างชัดเจนราวกับมันเกิดขึ้นจริง นักกีฬาระดับโลกอาอย่างไมเคิลเฟลป์ส ไทเกอร์วูด และเซเรนาวิลเลียมล้วนใช้เทคนิคนี้ เพื่อโปรแกรมจิตใต้สำนึกให้มุ่งสู่ชัยชนะ วิธีการ visualization ที่มีประสิทธิภาพ หาที่เงียบผ่อนคลาย นั่งในท่าสบายหลับตา หายใจลึกๆ ห้าถึงสิบ ครั้ง จินตนาการอย่างชัดเจน สร้างภาพในใจอย่างละเอียด ใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้า คุณเห็นอะไร สี รูปร่าง การเคลื่อนไหว คุณได้ยินอะไร เสียงคนชม เสียงปรบมือ เสียงธรรมชาติ คุณรู้สึกอย่างไร ความสุข ความภูมิใจ ความสำเร็จ คุณได้กลิ่นอะไร กลิ่นทะเล กลิ่นดอกไม้ คุณรู้สึกถึงรสชาติอะไร ความหวานของความสำเร็จ ทำซ้ำสม่ำเสมอ ทำ ห้าถึงสิบ นาทีต่อวัน ยิ่งทำบ่อยยิ่งได้ผลดี ยกตัวอย่างการทำ visualization ถ้าคุณต้องการความสำเร็จในอาชีพ จินตนาการว่าคุณนั่งในออฟฟิศที่ดูดี เห็นตัวเองกำลังนำเสนองานอย่างมั่นใจ มีคนปรบมือชื่นชม รู้สึกถึงความภูมิใจ ความสำเร็จ เห็นเงินเดือนในบัญชีที่เพิ่มขึ้น เห็นรางวัลที่ได้รับ กรณีศึกษาอาร์โนลด์ ชวาเซเนกเกอร์ เขาเล่าในหนังสือชีวประวัติว่า เขาใช้การจินตนาการเพื่อวาดภาพอนาคต เขาเห็นตัวเองเป็นนักเพาะกายที่ยิ่งใหญ่ที่สุด แล้วเป็นดาราที่ดังที่สุด แล้วเป็นนักการเมืองที่ประสบความสำเร็จ เขาบอกว่าเมื่อผมจินตนาการอย่างชัดเจน มันเหมือนผมสร้างเส้นทางหรือพิมพ์เขียวให้สมองของผม จากนั้น เมื่อผมทำจริง สมองจะเห็นว่า เอ๊ะ ฉันรู้จักเรื่องนี้ นี่คือสิ่งที่เรากำลังพยายามไปถึง และมันทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้น เทคนิคฟังเสียงบันทึกก่อนนอน ช่วงเวลาก่อนนอนและตอนตื่นใหม่ๆ เป็นช่วงที่จิตใต้สำนึกเปิดรับข้อมูลได้ดีที่สุด เพราะสมองอยู่ในคลื่นและ ที เอช ที เอ ซึ่งเป็นสภาวะที่จิตสำนึกผ่อนคลายและจิตใต้สำนึกทำงานอย่างเต็มที่ สำหรับวิธีทำเสียงบันทึกสำหรับจิตใต้สำนึก เตรียมเนื้อหา เขียนบท พูด สั้นๆ สามถึงห้า นาทีที่ประกอบด้วย affirmations เชิงบวกที่ตรงกับเป้าหมายของคุณ อัดเสียง ใช้โทรศัพท์หรืออุปกรณ์อัดเสียง พูดช้าๆ ชัดๆ ด้วยน้ำเสียงที่อบอุ่น มั่นใจ เพิ่มดนตรีเบาๆ ดนตรีประเภท Binaural Beats เสียงธรรมชาติ หรือดนตรีคลาสสิกเบาๆ ช่วยให้สมองเข้าสู่สภาวะอัลฟาได้ง่ายขึ้น เวลาในการฟังฟังก่อนนอน สิบถึงสิบห้า นาที หรือตอนตื่นใหม่ๆ ความสม่ำเสมอ ฟังทุกวันอย่างน้อย ยี่สิบเอ็ด วัน เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในจิตใต้สำนึก ยกตัวอย่างบทพูดสำหรับบันทึกเสียง ตอนนี้ฉันรู้สึกผ่อนคลายและสงบ ฉันปล่อยวางความกังวลและความเครียดทั้งหมดร่างกายและจิตใจของฉันพร้อมที่จะรับพลังงานเชิงบวก ฉันรู้ว่าฉันมีศักยภาพไม่จำกัดทุกวัน จิตใต้สำนึกของฉันปรับตัวและเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ฉันมองเห็นตัวเองประสบความสำเร็จอย่างที่เคยฝันไว้ ทุกเซลล์ในร่างกายของฉันเต็มไปด้วยพลังงานเชิงบวก ทุกความคิดของฉันสร้างสรรค์และเต็มไปด้วยพลัง ฉันดึงดูดสิ่งดีๆ และโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิตอย่างง่ายดาย ฉันมีความมั่นใจฉันกล้าที่จะทำสิ่งใหม่ๆ ฉันก้าวผ่านความกลัวได้อย่างง่ายดาย ฉันมีจุดยืนที่มั่นคงและพร้อมเผชิญความท้าทาย การหลับในคืนนี้จะช่วยให้จิตใต้สำนึกของฉันบันทึกข้อมูลใหม่ๆ เหล่านี้และเมื่อตื่นขึ้นในวันใหม่ ฉันจะรู้สึกสดชื่นมีพลัง และพร้อมที่จะสร้างชีวิตในแบบที่ฉันต้องการ พลังของจิตใต้สำนึกไม่ใช่เรื่องเกินความจริง มีวิจัยทางวิทยาศาสตร์ที่สนับสนุน จากมหาวิทยาลัย Harvard Medical School พบว่า การฟังเสียงบันทึกเชิงบวกก่อนนอนช่วยลดความเครียด เพิ่มคุณภาพการนอน และปรับเปลี่ยนวงจรความคิดได้ ดรจอห์น คาบาซิน ผู้ก่อตั้งคลินิกลดความเครียดที่แมสซาชูเซตส์ Medical School พบว่าการฟังเสียงแบบมีสติก่อนนอนช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนความเครียด และเพิ่มการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน จิตใต้สำนึกเปรียบเสมือนคอมพิวเตอร์ที่ทรงพลัง แต่มันทำงานตามโปรแกรมที่เราป้อนเข้าไป ถ้าเราป้อนโปรแกรมแห่งความกลัว ความจำกัด ความล้มเลิก เราก็จะได้ผลลัพธ์แบบนั้น แต่ถ้าเราเริ่มรีโปรแกรมจิตใต้สำนึกด้วยความคิดเชิงบวก ความเชื่อที่เสริมพลัง ภาพแห่งความสำเร็จ จิตใต้สำนึกก็จะทำงาน เพื่อเราช่วยให้เราบรรลุเป้าหมายและมีชีวิตที่ดีขึ้น แผนปฏิบัติการ สามสิบ วันเพื่อรีโปรแกรมจิตใต้สำนึก วันที่ หนึ่งถึงสาม สำรวจและเขียนความเชื่อที่จำกัดตัวเอง สร้าง affirmations ตรงข้ามกับความเชื่อเหล่านั้น วันที่ สี่ถึงสิบ ทำ affirmations วันละ สาม ครั้งเช้ากลางวันก่อนนอน เขียนลงกระดาษ พูดออกเสียงหน้ากระจก บันทึกเสียงและฟังก่อนนอน วันที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ เพิ่มการ visualization ห้าติดลบสิบ นาทีต่อวัน เห็นภาพตัวเองที่ประสบความสำเร็จแล้วรู้สึกถึงความสุข ความภูมิใจความสำเร็จ เขียนบันทึกหลังการจินตนาการทุกครั้ง วันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ ลงมือทำตามแรงบันดาลใจที่เกิดขึ้น ฟังเสียงที่จิตใต้สำนึกส่งมาทำตามแรงกระตุ้นเชิงบวก จดบันทึกการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น เหมือนที่ดรโจเซฟ เมอร์ฟีผู้เขียนหนังสือ The Power of Your Subconscious Mind กล่าวไว้ว่า เปลี่ยนความคิดเปลี่ยนชีวิต จิตใต้สำนึกไม่ใช่ศัตรูของเรา แต่เป็นพันธมิตรที่ทรงพลังที่รอการโปรแกรมที่ถูกต้อง เมื่อเราเข้าใจวิธีการทำงานของมัน และรู้วิธีโปรแกรมใหม่ ชีวิตของเราจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ เริ่มต้นวันนี้ด้วยการเปลี่ยนแปลงความคิดทีละนิด และในไม่ช้า ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนแปลงออกไปในทางที่คุณไม่เคยคิดว่าเป็นไปได้ สุดท้าย ผมมีสามคำถามให้คุณตอบตัวเอง ข้อ แรก คุณมีความเชื่อที่จำกัดตัวเองอะไรบ้าง ข้อ สอง คุณจะสร้าง affirmations อะไรเพื่อเปลี่ยนความเชื่อเหล่านั้น และข้อสุดท้าย คุณจะนำเทคนิคไหนไปใช้ก่อน และจะเริ่มเมื่อไหร่ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วย และกดติดตามเพื่อรับเนื้อหาดีๆ เกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองและจิตวิทยาเชิงบวกแบบนี้ต่อไปนะครับ